สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่วงทิดบ้วนบอกกล่าวโดยผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาเราปลูกต้นไม้เราก็อยากจะเห็นต้นไม้นั้นใบเขียวสดใส นะถ้าต้นไม้ใบเขียวสดใสแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าต้นไม้นั้นเขาอยู่ดีมีสุขเขาอยู่ในดินที่ดีเขามีธาตุอาหารต่างๆครบเครื่องตามความต้องการของเขาและอยู่ในสภาพที่แสงพอเหมาะพอดีนี่เป็นปัจจัยพื้นฐานครับ แฟนรายการที่ปลูกต้นเข็ม ก็บอกว่าเวลาปลูกเข็มแล้วมันเป็นยังไง แทนที่ใบมันจะเขียวเนี่ยเข็มนั้นใบจะออกสีเหลืองๆซีดๆท่านผู้ชมครับนี่เป็นการฟ้องว่า เข็มของท่านกำลังขาดธาตุอาหารครับท่านผู้ชมครับวิธีแก้ท่านต้องพรวนดินเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่นะฮะแล้วก็จัดการหาปุ๋ยสูตรเสมอคือ สิบห้า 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 หรือจะสูตรอะไรก็ได้นะใส่ลงไปในดินนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ควรจะเอาเฟสติลอนคอมบิฉีดพ่นทางใบด้วยก็จะแก้ปัญหาได้นะฮะต่อจากนั้นก็อยากจะให้สำรวจว่าในขณะที่ต้นอื่นเขาไม่เป็นแต่ทำไมต้นนี้เป็นอยู่ต้นเดียว ก็เป็นไปได้ว่าเข็มต้นนี้ที่รากก็อาจจะเจอปัญหาศัตรูพืชชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า ไส้เดือนฝอยทำให้เกิดรากปมนะฮะก็ไปดูดกินอาหารทำให้อาหารนั้นไม่สามารถจะส่งไปเลี้ยงต้นได้จึงแสดงอาการขาดธาตุอาหารถ้าเป็นไส้เดือนฝอยเราก็ใช้สารที่ชื่อว่าคาร์โบฟูรานนะฮะลองก้นหลุมไว้หรือว่าใส่ที่ลงไปในดินก็จะช่วยทำให้ไส้เดือนฝอยนั้นตายไปแล้วเข็มของเราก็จะไม่ขาดแคลนอาหาร พูดถึงการขาดแคลนอาหารนี่น่าสนใจว่า ทำไมชาวนาซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารเลี้ยงประชากรชาวโลก วันนี้ทำไมชาวนายากจนจนเหลือแต่กระดูก เงินเดือนข้าราชการทั่วไปขึ้นไปขนาดนี้ทำไมเงินเดือนเงินของชาวนาข้าวยังแค่เกวียนละ หกพัน กว่าบาทเป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด